กลุ่มมวลชนกปปส.นำโดยพระพุทธอิสระเดินทางมาปิดล้อมเขตหลักสี่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 31 มกราคม เพื่อให้ข้าราชการออกนอกสำนักงาน และไม่ให้มีการขนหีบบัตรและอุปกรณ์การเลือกตั้ง กระจายไปยังหน่วยเลือกตั้งต่างๆ วันที่ 31 มีการเจรจา 2 รอบ ระหว่างพระพุทธอิสระกับพลตำรวจตรีสุรนิตพรหมบุตร ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ผมแล้วก็ทาง ตำรวจได้ไปเจรจา ขอให้เปิดทางในวัน ที่2เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไปเจรจา
ตำรวจนี่คือท่านไหน
โดย ผู้การน2นะครับแล้วก็รองผู้การแล้วก็ทางผู้กำกับทุ่งสองห้อง
ผู้การนส
แล้วก็ผู้ในการเขต แล้วก็ผู้ช่วยผู้ในการเขตนะครับทางคณะก็ได้ไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าท่านก็ยังยืนการว่า วัสดุอุปกรณ์คือผลไม้พิษ
วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์สถานการณ์เริ่มตึงเครียดตั้งแต่เช้า เพราะข่าวจากทุกสายตรงกันว่าช่วงประมาณ 11 นาฬิกาจะมีกลุ่มมวลชนผู้สนับสนุนการเลือกตั้งนำโดยประธานชุมชนเคหะทุ่งสองห้องไปรวมตัวกันที่วัดหลักสี่แล้วจะเดินขบวนไปที่สำนักงานเขตหลักสี่เพื่อแสดงเจตนารมณ์สนับสนุนการเลือกตั้ง 13 นาฬิกาของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ตำรวจนครบาลเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 พันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์คณะกรรมการเลือกตั้งประจำเขตนายสุรชาติเทียนทองนายการุณโหสกุลอดีตสสพรรคเพื่อไทยตัวแทนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินายสุนัยผาสุขตัวแทน Human Rights Watch ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าให้ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 และผู้อำนวยการเขตไปเจรจากับพระพุทธอิสระที่สำนักงานเขตหลักสี่และให้พันตำรวจเอกกิติพัฒน์เพ็งรุ่งรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ไปเจรจากับกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนการเลือกตั้งที่วัดหลักสี่
แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็คือพูดกันจนมาถึงเงื่อนไขที่ต่ำที่สุดนะฮะก็เป็น มันวิกฤตถึงขนาดนั้นก็ขอเงื่อนไขต่ำที่สุดคำเดียวไม่ต้องต่อรองกันอีกแล้วเนี่ย ทางคนเสื้อแดงเขาบอกว่าขอให้มีการเลือกตั้งจะที่ไหนก็ได้แต่ขอให้มีการเลือกตั้ง แต่ว่าทางนี้บอกว่ายังไงก็ต้องไม่มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็จะไม่ปล่อยให้ บัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยสามารถออกจากสำนักงานเขตได้ เมื่อเงื่อนไขต่ำที่สุดมันไม่สามารถบรรลุ ก็ทางฝ่ายคนเสื้อแดงก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นนะครับจนกระทั่งมาถึงบริเวณแยกหลักสี่ตรงไอทีสแควร์แล้วก็เป็นรางรถไฟนะครับก็แล้วก็ ตั้งเหมือนกับเป็นเวทีชั่วคราวอยู่ตรงนั้น
ที่ปรึกษาอาวุโส Human Rights Watch ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ระบุว่าสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีมวลชนกปปส.จากเวทีลาดพร้าวเคลื่อนมาสมทบ ทันทีที่เสียงระเบิดดังขึ้น สถานการณ์ยกระดับอย่างรวดเร็ว มีการยิงตอบโต้ด้วยอาวุธสงคราม โดยเฉพาะจากฝั่งมวลชนกปปส.ลักษณะของกองกำลังติดอาวุธสะท้อนให้เห็นว่ามีอาวุธสงคราม มีความชำนาญสูง มีการฝึกฝนในทางยุทธศาสตร์ และมีการติดต่อประสานงานกันอย่างดี ส่วนฝั่งมวลชนคนเสื้อแดงก็มีการยิงตอบโต้ลงมาจากตึกไอทีสแควร์ ตรวจพิสูจน์หลักฐานของตำรวจพบร่องรอยกระสุน 48 รอยทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านกลุ่มผู้สนับสนุนการเลือกตั้งด้านหน้าไอทีสแควร์และฝั่งป้อมตำรวจใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ซึ่งเป็นฝั่งของกลุ่มกปปส.ส่วนปลอกกระสุนพบ 25 รายการสันนิษฐานว่ามาจากอาวุธปืน 7 ชนิด คือปืนสั้นขนาด .38 ปืนสั้นขนาด 9 มิลลิเมตร ปืนสั้นขนาด .45 ปืนลูกซองยาว ปืนยาวคาบิน ปืนความเร็วสูงที่ใช้กระสุนขนาด .223 หรือปืนทาโว และปืนอากา แนวทางการสืบสวนของตำรวจมีเบาะแสว่ากลุ่มติดอาวุธมี 3 กลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกคือกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เรียกตัวเองว่าซิลราชสิทธิ์ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มกาดกปปส.และกลุ่มที่ 3 ซึ่งใช้อาวุธสงครามร้ายแรง คาดว่าน่าจะเป็นคนมีสี เพราะลักษณะการยิงผ่านการฝึกและใช้อาวุธปืนตามยุทธวิธี แต่เบื้องต้นที่ตำรวจเตรียมออกหมายจับ 3 ราย จะเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ ผู้สมัครสสเขตหลักสี่พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าได้พยายามขอร้องมวลชนหลายกลุ่มไม่ให้เดินทางมาที่เขตหลักสี่แต่ยอมรับว่าไม่สามารถห้ามปรามได้เพราะประชาชนในเขตหลักสี่และกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับผลกระทบจากการปิดการจราจรตั้งแต่ปิดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะถูกขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าและกำลังจะถูกขัดขวางการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์แต่เมื่อเกิดสถานการณ์เผชิญหน้าจึงขอให้ตำรวจและทหารช่วยรักษาชีวิตลูกบ้าน
ผมไม่เป็นสสก็ได้ผมไม่เอาเลือกตั้งก็ได้แต่ว่าผมขออย่างเดียวว่าขอให้พี่ช่วย รักษาชีวิตลูกบ้านผมด้วย อันนี้คือคำยืนยันที่ผมโทรไปหาท่านนะครับ ท่านก็บอกว่า พี่จะทำให้ดีที่สุด นะครับ ว่าความจริงก็คือความจริง นะครับผมไม่สบายใจด้วยซ้ำว่ามีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนั้นเข้าใจผิด นะครับว่า ทหารราบ11นั้น ที่ออกมานะครับ ออกมาช่วยกลุ่ม ทางกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ทำร้ายพี่น้องประชาชนอันนี้ผมขอเรียนยืนยันด้วยความเป็นลูกผู้ชาย นะครับว่า ท่านพันเอกทรงวิทย์ หนุนภักดีแล้วก็ท่านพันโทหนุนนะครับ แล้วก็ทหารราบ11ณวันนั้นณตรงนั้นได้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ได้รับบาดเจ็บร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยมือเปล่า โดยไม่มีอาวุธผมกล้ายืนยันนะครับ
Voice TV ได้มีโอกาสพูดคุยกับพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ สรุปบทเรียนเหตุปะทะที่แยกหลักสี่ว่าจุดบกพร่องคือไม่ได้ตั้งด่านสกัดกลุ่มมวลชนกปปส.จากเวทีลาดพร้าวที่เคลื่อนมาสมทบด้านถนนวิภาวดีรังสิตและโลคอลโรดจึงทำให้เกิดสถานการณ์แทรกซ้อนแต่เมื่อเกิดเหตุรุนแรงขึ้นแล้วทั้งทหารและตำรวจต้องพยายามยุติเหตุปะทะให้ได้ก่อนค่ำไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครกล้าเข้าพื้นที่จนอาจเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย ความรุนแรงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อปลายปีที่แล้วตวงพร อัศววิไล Voice TV รายงาน